ครับแล้วก็มาถึงในวิชาหุ้นส่วนนะครับในสัปดาห์ที่2ในนี้ครับ ก็มาดูกันว่าอาจารย์ได้สอน ไปถึงมาตราไหนแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็มาถึงในเรื่องหุ้นส่วนครับก็แบ่งเป็นแบบจดทะเบียนหรือว่าไม่จดทะเบียนที่กระทรวงพาณิชย์นะครับ ส่วนการจดทะเบียนเนี่ยก็จะส่งผลที่สำคัญนะครับการเป็นนิติบุคคลในมาตรา 1015 นะครับ ข้อมูลที่จดทะเบียนกลายเป็นข้อมูลสาธารณะนะครับ แล้วก็ได้บรรยายถึงผลของการเป็นนิติบุคคลนะครับก็มีด้วยกัน2ข้อนะครับก็คือ1นะครับก็มีสิทธิและหน้าที่ในนามตัวห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทเอง นะครับก็แบ่งเป็น2หัวข้อย่อยนะครับก็คือ1ถือกรรมสิทธิ์ในทรัพย์ ในนามตนเองได้ ฟ้องหรือถูกฟ้องได้นะครับ อันที่2ก็คือมีสิทธิ์และหน้าที่อยู่ภายในขอบวัตถุประสงค์นะครับ อาจารย์ก็ได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับบริษัทสามสหายจำกัดนะครับในข้อ1ข้อ2ข้อ3เดี๋ยวถ้ายังไง ก็ลองกดหยุดแล้วก็ลองจดไว้ อ่านกันนะครับ ครับแล้วก็อีกหน้านึงนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็จะท่านอาจารย์ก็จะได้สอนถึงมาตรา1023นะครับ ซึ่งข้อสอบใน วิชาหุ้นส่วนนะครับวิชาหุ้นส่วนก็ รู้สึกว่าจะอยู่ในข้อสอบ ประมวลกฎหมายแพ่งนะครับในข้อ7นะครับหุ้นส่วนแล้วก็บริษัทนะครับ ซึ่ง มาตราที่สำคัญที่จะออกข้อสอบเป็นต้นไปนะครับก็จะอยู่ในมาตรา 1025 เป็นต้นไปนะครับ แสดงว่าใน EP 3 ของเรื่องหุ้นส่วนในสัปดาห์หน้าเนี่ย น่าสนใจมากทีเดียว เอาไว้ติดตามชมกันต่อในสัปดาห์หน้าครับ ว่าท่านอาจารย์จะมีมาตราแล้วก็ฎีกาอะไรมาบอกพวกเราบ้าง สำหรับ EP 2 นี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับ ท่านใดสนใจก็กดหยุดแล้วก็จดตามไว้นะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนต่อในครั้งหน้าครับ